ข้อความจาก Salusa พวกคุณกำลังถูกทดสอบว่าจะหาหนทางกลับไปสู่แสงสว่างได้หรือไม่ วันเวลาที่ผ่านพ้นไปในแต่ละวัน มีน้อยคนนักที่ไม่รู้สึกว่ากาลเวลามันได้เร่งความเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันก็จะยังคงดำเนินอยู่แบบนี้ต่อไป แต่มันกลับเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับพวกคุณ เพราะมันหมายถึงอีกไม่นาน ความยากลำบากและความกังวลใจทั้งหลาย ที่พวกคุณมีอยู่ในเวลานี้มันจะผ่านพ้นไป และจะนำพวกคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จำเป็นและมีความสำคัญได้เร็วยิ่งขึ้น ซึ่งเมื่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านั้นมาถึง จิตสำนึกของพวกคุณจะเกิดการขยายตัวครั้งใหญ่ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นการบอกกับตัวเองว่าความมืดมัวเศร้าหมองและปัญหาทั้งหมดของพวกคุณกำลังจะถูกยกออกไป หรือทิ้งพวกมันไว้เบื้องหลังนั้น จะช่วยให้พวกคุณคลายความกังวลใจไปได้มาก ฉะนั้นการนึกถึงแต่สิ่งที่ดีๆ และปลดปล่อยอดีตให้ค่อยๆเลือนหายไป พร้อมตั้งมั่นกับการมุ่งหน้าไปสู่อนาคต ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะเป็นเพียงแค่จินตนาการอยู่ก็ตาม แต่มันก็จะกลายเป็นเรื่องจริงในเร็ววันนี้ ส่วนการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการถูกบีบบังคับ เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่พวกคุณได้ไปตั้งความหวังเอาไว้ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะช่วยยกระดับประสบการณ์ของพวกคุณ ให้เข้าสู่ระดับใหม่ที่สูงขึ้นไป ที่จะนำพาความปิติยินดีและความสุขมาให้พวกคุณ ซึ่งจะไปทำให้ความรู้สึกนึกคิดของพวกคุณได้เข้าไปอยู่ในกรอบที่ถูกต้อง และจะนำพวกคุณสู่การเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ภารกิจ เพื่อการยกระดับขึ้น ซึ่งเป็นเป้าหมายอันสูงสุดต่อไป แต่พวกคุณก็ยังคงเป็นผู้ตัดสินใจเอาเองว่า พวกคุณเลือกที่จะเดินทางเข้าสู่การยกระดับไปสู่มิติที่สูงขึ้นไปกว่าหรือไม่ ซึ่งถึงแม้ว่าพวกคุณจะตัดสินใจที่จะไม่เลือกเดินบนเส้นทางสายนี้ พวกคุณก็ยังคงสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในมิติที่3ได้ตามปกติ และเผชิญกับวัฏจักรที่ไม่รู้สิ้นรู้สุดของความเป็นทวิภาวะต่อไปได้เหมือนเดิม แต่หากพวกคุณเลือกที่จะเดินทางสายนี้ นั่นย่อมแสดงว่าพวกคุณได้เข้าใจเป็นอันดีแล้วว่า พวกคุณคือรูปธรรมชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ที่กำลังรับประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์อยู่ และพวกคุณกำลังถูกทดสอบว่าจะสามารถหาหนทางกลับไปสู่แสงสว่างได้หรือไม่